สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีกุมภ์นะคะ คนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ลัคนาราศีกุมภ์นะคะ หรือว่าราศีกุมภ์ก็รับชมรับฟังนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ต้นเดือนตุลาคมปักแรกนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม การงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาเริ่มจากการงานนะคะ ขอครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรอวยชัยให้ชาวราศีกุมภ์ด้วยนะคะ การงานนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ พระแม่ลักษมี โอ้โห ช่วงนี้นะคะ คุณจะดูดีมีเสน่ห์นะคะ ทำงานใดก็จะราบรื่นนะคะ คนมี คนดูดีอ่ะ อืม ดูทั้ง ดูดีทั้งรูปลักษณ์ภายนอก รูปลักษณ์ภายในนะคะ งานจะราบรื่นดีนะคะ อืม ดูแล้วเหมือนแบบมีสติมีปัญญาเลยอ่ะ เออ เป็นคนเก่งมากนะคะ อืม พระแม่มาเลยนะคะ การงานราบรื่นนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ พระรามแผงสอนนะคะ หลายคนมีเป้าหมายวางเป้าหมายไว้แล้วนะคะ ว่าเดือนตุลาคมนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรหรือถึงสิ้นปีเลยทีเดียวนะคะ ว่างานเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะคะ วางแผนก็ดีนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ โอ้โห หลายคนนะคะ เข้าใจเติบโตนะคะ สัจธรรม อืม มีความต้องแบบมีความเติบโต เติบโตมากขึ้นนะคะ ทำใจได้ รับรู้ รู้มากขึ้น โตมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ อืม งานจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ตั้งเป้าหมายไว้ใดนะคะ ก็ขอให้คุณตั้งใจทำนะคะ อืม หลายคนมีเป้าหมายเนาะ เอ่อ ช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์เดินทางนะ อืม แต่ว่าเป้าหมายของคุณเนี่ย บางทีมันก็ต้องเผื่อใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้อง เอ่อ ทำใจไว้ด้วยนะคะ อย่าอย่าคาดหวังจนเกินไปนักนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่สัจธรรมอะเนาะ เราจะได้โตมากขึ้นเรียนรู้ คือเราตื่นรู้อะ แต่มันก็ไม่ได้ปังขนาดที่เราแบบคาดหวังก็เป็นไปได้นะคะ แต่มันก็จะราบรื่นนะคะ ไม่ได้มีอุปสรรคงาน ไม่ได้มีอุปสรรคใดในหน้าที่การงานนะคะ เอ่อ ไพ่พระทักษะนะคะ แพะรับบาปนะคะ ไพ่ใต้สำรับเนาะ อืม ถึงต้องบอกให้ทำใจไงคะ เพราะไม่มีบางสิ่งบางอย่างที่แบบ เออ เราก็ต้องเหนื่อย เราก็ต้องทำใจ บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะไม่ชอบใจก็เป็นไปได้นะคะ ในเป้าหมายที่วางไว้ แต่ก็อย่างที่บอกอีกนั่นแหละนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงอย่างไรแล้วก็มีพระแม่ลักษมีมาราบรื่นแน่นอนนะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานอยากให้ราบรื่นหรือว่ามีโชคทางการงานนะคะ ก็หน้าจอเป็นพระแม่ลักษมีนะคะ ช่วงนี้น่าจะมีใครไปบนหรือว่าไปขอพรพระแม่ลักษมีให้การงานปังๆนะ อืม การเงินหลั่งไหลเข้ามาอะไรประมาณนี้เลยทีเดียวนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ อาจจะเป็นไปได้นะคะ พรที่คุณขอหมั่นนั่งสมาธินะคะ จะเกิดผลภายในเดือนนี้จนถึงธันวาเลยเลยก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ใครรองานอยู่จริงๆมีเกณฑ์จะได้งานนะคะ งานอันนะงานนั้นน่ะอาจจะไม่ถูกใจคุณสักทีเดียวนะคะ แต่ก็ทำไปก็ดีนะคะ มันจะทำให้คุณ เอ่อ มีการพัฒนาตัวเองนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้ เอ่อ มาดูการเงินนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไร การเงินนะคะ ไพ่ใบแรกการเงินแม่ขลากำลังมาสู่น่าจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิก เอ่อ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ พระพิรุณ ใครรอเงินอยู่อาจจะรอสักหน่อยนะคะ และไพ่ใบที่สาม พระกฤษณะนะคะ ช่วงนี้น่าจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางยวดยานพาหนะ ค่าจุกจิกเกี่ยวกับบุตรบริวารนะคะ ไพ่ใต้สำรับพระเทพบุตรยุติธรรมนะคะ อย่างไรแล้วคุณก็จะได้รับความยุติธรรมนะคะอืม แต่บางทีกว่าจะได้รับความยุติธรรมมันจะต้องมีเรื่องปวดหัวสักหน่อยนะคะ แล้วก็ระมัดระวังการขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่าเกี่ยวกับคดีความหรือต้องใช้ทนายความนะคะอ่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องมีการต้องเลือกเนาะ อืม เลือกใช้เงินจะต้องจ่ายตรงไหนก่อน ตรงไหนก่อน หรือว่าชั่งใจว่าจะเอาเงินไปทำอะไรนะคะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ อืม แล้วก็รอสักหน่อยนะคะ กับเรื่องเงินเนาะ ใครรอเงินอยู่ เงินจะมาช้านะคะ หรือว่ากว่าจะได้มามันต้องมีเรื่องให้ปวดหัวสักหน่อย อืม อ่ะ ทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะคะ เออ แล้วก็เอ่อเงินนะคะ จะมาจากออนไลน์หรือคำพูดของคุณหรือการค้าขายเนี่ยจะโดดเด่นมากในสัปดาห์ เอ่อ ในครึ่งเดือนแรกนะคะ ปักแรกนะ อืม ความรักนะคะ อู้ พระแม่ลักษมีขึ้นมาซ้ำนะคะ ความรักดีนะคะ ความรักสมหวัง ความรักแฮปปี้นะคะ มีความสุขราบรื่นกับความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ พญาสุครีพนะคะ อืม ขยันนะ <laughs> มีความขยัน มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีสำหรับความรักความสัมพันธ์เนาะ ไพ่ใบที่สามนะคะ แพทย์ทักษะ พระทักษะ อืม พระ อ่ะ ในใครหลายๆคนในที่นี้เนี่ย เออ บนแน่เลยอ่ะ น่าจะไปไหว้ขอเงินขอการงานขอความสำเร็จหรือขอความรักกับพระแม่ลักษมีไว้นะคะ ก็รอนะคะ มีเกณฑ์อะไรที่จะได้ตามที่คาดหวังนะคะ แต่ เอ่อ อย่าลืมไปแก้ด้วยนะคะ อย่าลืมกลับไปไหว้นะคะ อืม เพราะว่าท่านกำลังจะประทานพรให้นะคะ อย่าลืมกลับไป <laughs> หรือว่านะคะ ช่วงนี้เนี่ยชาวราศีกุมภ์นะคะ ถ้าอยากได้งานการที่เจริญรุ่งเรืองหรือราบรื่นนะคะ หรือ หรือต้องการงานใดเนี่ย อาจจะต้องขอพรพระแม่ลักษมีนะคะ ความรักก็เหมือนกัน อยากได้ความรักที่ดี อยากมีการเปลี่ยนแปลงความรัก หรืออยากแก้ไขความรักแบบไหนอย่างไรนะคะ ก็ไปขอพระแม่ลักษมีได้นะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ขอ ส่วนคนที่ขอไปแล้วอย่าลืมกลับไปไหว้ท่านหรือว่าแก้บนนะคะ อ่ะ หน้าจอโทรศัพท์อย่าลืมนะคะ เปลี่ยนเป็นพระแม่ลักษมีในหน้าจอโทรศัพท์นะคะ จะได้เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรสายมูนะคะ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาตัวนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ